มีคนเข้ามานะครับ แต่ก็ดูแหลก แต่ก็เล่น Serpent ผมก็จัด random ไป โอ้ ได้ dragon
I follow the dragon.
ได้ dragon รีบรีบ คือข้อดีของ lag มันก็ทำให้เรามีจังหวะ control นะครับ <laughs> ก็มีข้อดีอยู่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อเสียไปทุกอย่าง โอ้ my
Yes, sir.
god
Right. All right.
We are out of water.
ขาดน้ำ
Yes, sir.
อ้าวไม่เกี่ยวข้าว
Right. Yes. Yes, sir.
I'm off.
I'm going.
ผมว่าเขาต้องรีบมาแน่ๆ
Forward. I follow your lead.
I follow the dragon.
ฟาสครับต้องเร็วนิดนึง นักดาบต้องมาแน่ๆ ดูทรงอะ คนเล่น Serpent นี่ร้อยทั้งร้อยมา นักดาบต้องมา
Yes.
แต่ว่าซามูเขามี ความโหดนะครับ
As you command.
คือเขาเดินบวกได้เลยไง
Yes, master. All right.
คือแบบ เดินบวกได้เลย วิ่งเข้าใส่ แล้วเขาสามารถทำลายตัวเองทำ damage ได้อีกนะครับ
I follow the dragon.
มันก็คือความสุดของซามู
Yes.
Forward.
On the tree.
Yes. You are wise.
โอ้
Moving. Yes, Lord. Moving. Yes, Lord. Moving. For the dragon.
Hmm.
The servant obeys. Yes. As you command. My sword is yours. It will be done. Yes, sir. I am your arm. Yes. Yes, sir. I follow the dragon.
นี่คือความได้เปรียบของซามูไร นักดาบเซอร์ตีไม่เข้าเลยนะครับ หนีไปเร็ว
For the dragon. Done. My sword is yours.
It shall be.
นักดาบเซอร์ตีไม่เข้าเลย
Yes, Lord. For the dragon. Yes, Lord.
เฝ้าม้าไว้
Yes. I follow the dragon.
Right.
I go.
Yes, sir.
จับให้หมด จับให้เกลี้ยง จับให้เกลี้ยง
Onward.
Yes.
สุดยอดฮะนักดาบตีซามูไรไม่เข้าเลยนะครับ ซามูไรเขาแบบ เรื่องดาบนี่เขาเจ๋งสุดแล้ว
Yes, Lord.
จะมีโรนินอีกตัวหนึ่งนะครับ
All right. Yes, sir. I follow the dragon.
อันนี้ม้าวิ่งเร็ว เฮ้ยม้าแบบเสียมานาน้อยในการวิ่ง โอเค
Yes, sir. All right.
I follow the dragon. I'm going. For the dragon. The servant obeys.
ซามูมาขี่ม้านะครับ
Yes, Lord. Done. I follow the dragon. Yes. Yes, sir. I follow the dragon.
จับหมดเลยทีเดียว
The servant obeys.
ซามูไรเขาดีงามมาก คือเขาเป็น unit เข้าใส่เลยอะ คือไม่ต้องมีจังหวะอะไรทั้งนั้นนะครับ จังหวะก็คือบวกแล้วคนอื่นตามแค่นั้นเลย เป็น unit ที่โคตรดี
Yes.
I follow the dragon.
Yes, Lord. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Right. All right. Yes, sir. Yes. I'm going. Moving. Yes. For the dragon. Yes, sir. Yes. All right. I follow the dragon. Yes, sir. I follow the dragon. I'm going. Yes. Yes, sir. I follow the dragon.
Moving.
I have focus.
Lead the way.
Yes. Yes, sir. I follow the dragon. Yes.
ป้อมนี่เอาป้อมบุกแค่อันเดียวพอ ผมเคยผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงคือเอาป้อมบุกเยอะๆนะครับ แล้วแบบฐานไม่มีป้อมเลย แตกครับผม
Yes.
มันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงมาก
I follow the dragon.
ดังนั้นเราไม่ได้เน้นป้อมบุกเยอะเท่าไหร่ เราต้องกันบ้านไว้ด้วย เคยมีประสบการณ์แตกมาแล้วนะครับ
I'm going.
ถ้าจะ บุกป้อมอะบุกแค่ป้อมเดียวก็พอนะครับ
I follow the dragon. Going. Yes, sir. Yes, I follow the dragon. I'm going. Yes, sir.
มาแล้วมาแล้ว
Right.
With bow in hand.
All right.
สร้างน้ำไว้หน่อย
Yes, sir.
ดูทรงเหมือนจะเป็น Full of Ronin นะนั่นนะ ก่อน
Yes.
เดี๋ยว
Focused and steady, certainly.
ส่ง
Yes, master.
วิ่งไปดูหน่อยซิทำไมเงียบเหลือเกิน
The servant obeys. Yes, moving.
โดนป้อมเซอร์เพนก็ไม่ปลอดภัยนะครับตกม้าเลยนะครับ
Right. I follow the dragon.
ตีทีเดียวตกม้าเลยไม่ปลอดภัย
All right. Yes, moving. Yes, Lord.
นั่น ไง
For the dragon.
Full of Ronin จริงๆด้วย
Moving. For the dragon.
ผมดูทรงเขาออกนะครับ
Yes, master.
เขาต้องมาหลักสูตรนี้แหละ
Yes. Yes, sir. Right.
ถ้า Full of Ronin มันก็ มีวิธีสู้อยู่ เราต้องวิ่งเร็วเข้าไว้
Yes.
มันแหลกนะครับเกมมันเลยช้าด้วย เพราะว่ามันแหลก
All right.
Yes, sir. Moving. Yes, Lord. For the dragon. Yes, Lord.
โอ้
Moving. Yes, Lord. Yes.
โอ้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  ไปยิงประทัดเล่นดีกว่า มันได้ความมันมากกว่า ไปจุดประทัดเล่นนะครับ มันวิ่งเร็วด้วยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมสร้างมังกรตุ้มนาทีหนึ่งสิ เพื่อไม่ให้เป็นอย่าง โอ้ my god โอ้
For the dragon.
โอ้ยโอ้ยหมาจะตายแล้ว
Yes,
ขอดีดสักที
For the dragon.
โอ้โรนิน
Yes, master. The servant obeys.
ซามูไรวิ่งเร็วครับผม ซามูไรเราวิ่งเร็ว เอาสิวิ่งเร็วอะโรนินอะ
Yes, Lord. Moving.
ได้
Oh yes, hot on the trail.
มาฮอตฮอตนั่นหน่อย
Yes. Yes, sir.
Hold your horses. Fast like fire. Yep. Hold your horses. <laughs> Oh yes, hot on the trail. Oh yes. Yep.
ป่วนนะครับ นี่เขาเรียกว่าไปป่วน โอเค อันนี้ป้อมบุกแค่ อันเดียวก็พอละ
I follow the dragon.
เราไม่ควรที่จะเอาป้อมบุกเยอะ
The servant obeys. Yes, Lord.
มาตายไปตัวนึง
The servant obeys. Yes. Moving.
จริงๆที่เอาธนูขึ้นเพราะว่า มันยิงเร็ว
Yes, sir.
นะครับ ว่าประทัดตัว นี้จะช้ากว่า
Hot on the trail. Oh yes. You tell, I go.
Yes, I follow the dragon.
แต่จริงๆ อันนี้เราเอาซูโม่ขึ้นก็ได้ เพราะว่า เขาเล่นโรนินนะครับ ไม่ต้อง โรนินมันค่อนข้างที่จะถึกกระสุน
I have focus.
แล้วก็ซูโม่ขึ้นดีกว่า โอเค
Fast like fire.
โดนต้องโดนประทัดอีก
You tell, I go. Fast like fire.
โอ้ย โอ้ยไม่อึดไม่อึดโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วกว่าได้เปรียบ
You tell, I go.
สิ
Right.
โชคดีที่ Dragon วิ่งค่อนข้างเร็ว
Yes, sir.
อันนี้มันเหมือนปรับใหม่อ่ะเมื่อก่อน Dragon จะวิ่งช้ากว่า Serpent นะ ครับ
I follow the dragon.
Serpent นี่วิ่งเร็วกว่า Dragon เยอะ
Yes, sir. Yes. All right.
มาจรวดพี่มาแบบเต็ม
I am moving.
ซูก็มา
Oh yes.
จะได้รู้วิถีปล่อยจรวด
On the trail. Burn them all.
โน่นไม่
You tell,
โอ้โหทีเดียวตาย
Hold your horses. You tell, I go.
อือหือ
Fast like fire. Hot on the trail. Oh yes.
ก่อนเราซูโม่ผมก่อน ซูโม่
Yes, sir.
เราซูโม่ผมก่อน
Fast like fire. Hold your horses. Oh yes. Yep. You tell, I go. Hot on the trail. Oh yes.
โอ้ย
Hot on the trail. Hold your horses.
โอ้โหตายอย่างไวอ่ะเบอร์8ถูกเปลี่ยนไปหมดแล้ว เดี๋ยวเจอ Dragon Mountain เข้าไปอ๋อ Dragon Monument นะครับไม่ใช่ Mountain เห็นได้เถอะ
I follow the dragon.
Going. I'm moving.
สโมยืนไว้
Hold your horses.
ขอป่วนกัน
Hot on the trail. Oh yes. Hot on the trail. Oh yes. Fast like fire. Yep.
I
For the dragon, the servant obeys. Moving. Yes, Lord.
Yes. Big glass.
โอ้
The servant obeys. Yes, master. For the dragon. Yes, Lord.
I'm rolling.
โอ้ยก็
I'm moving.
โอ้
Yes, master. Moving.
เปลี่ยนกระสุนซูโม่ไม่ใช่อันนี้ ซูโม่ต้องกระสุนนี้ ตีได้ไกลกว่านะครับ เปลี่ยนก่อน
Going.
เดี๋ยวไปใช้กระสุนนี้ก่อน ไหนๆก็อัพแล้ว
I'm moving.
โอ้ my god
That spot there?
โอ้
There, huh?
โอ
Yes.
้
Going.
อันเนี้ยมันยิงออกมา เป็นแอเรีย
Our rice has run out.
โอเคซูโม่ยิงไกลมาแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
That spot there? Sounds good. Yes, I'll handle this. There, huh? Okay.
โอ้โห
Sounds good.
ดาบ burn mana นะครับ
That spot there?
Hot on the trail. Oh yes.
เขาเรียกว่าดาบ burn mana
Fast like fire. Hold your horses. You tell, I go. Oh yes. You tell, I go. Hold your horses.
ติด
Fast like fire. You tell, I go.
There, huh?
Yes, I'm rolling.
I see. Sounds good.
Yes, I'm rolling. Yes, I go.
The dragon triumph.
เอ้า อะไรเนี่ยยังไม่ได้สู้เลย กำลังรวมทัพอยู่เลย โอ้ มิลเลอร์29โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบอย่างตอนนี้กันนะครับขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับสวัสดีครับ